สวัสดีครับพี่ทินนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้ครับผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มากสำหรับ
อืม
คนที่อยากสร้างทำรากสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ หรือโคนแบบนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้ผมจะให้พี่ทินนี่ มาแนะนำเทคนิคการทำที่ทำแล้วก็เห็นผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่ทินนี่ครับ ผมเห็นบางต้นมันจะ อ่าบางต้นมันจะหลงเหลง
ครับอันนี้คือเป็นขั้นต้นของการทำการทำคือระบบนี้ครับอันนี้คือผ่าต้นนะฮะ
ผ่าต้น
ฮะเห็นไหมอันนี้อันนี้ฐานรากนะผมผ่า
ครับ
คือตอนนั้นอะตอนแรกๆผมผ่าประมาณคืบหนึ่ง
คืบหนึ่ง
ครับหลังจากเวลาผ่านไปต้นมันโตขึ้นมันค่อยๆติดกันไปเรื่อยๆแต่เนี้ยเห็นไหมยังเห็นรอยผ่าเลยไหมเนี่ยเห็นไหมแต่เนี้ยคือติด
อืม อืม
แล้วก็ทั้งข้างบนนี่ติดกันละเออครับ
โอ้ มันจะกลายเป็น
แล้วก็สุดท้ายคือมันจะเป็นแบบนี้คือมันจะติดกันหมดเลยเห็นไหมฮะ
โคนผ่า แบบนี้
เออ
อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ทินนี่
ใช่ครับแต่แต่ก็ยังเห็นอย่างดูต้นนี้ก็ได้ครับเนี่ยยังเห็นรอยรอยการผ่าเลยจริงๆมันผ่าอยู่ข้างบนนี่เลยนะ
อ๋อ ผ่าถึงนี่เลย
ผ่าแล้วก็ถ่างออกมานิดนึงครับเห็นไหมมันจะมีรอยอยู่นะ
อ๋อ เนี่ยนะมันจะมีรอยอยู่
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะติดกันถ้าถ้าให้ต้นใหญ่กว่านี้มันก็จะติดกัน
อ๋อ ติดกัน มี
ติดครับนี่นี่นี่ต้นต้นท้ายครับต้นท้าย
มีต้นหนึ่งโอ้โหมาดู
ต้นนี้ติดกันหมดแล้วมั้ง
โอ้
นะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
นี่คือจากการผ่า
ใช่ครับจากการผ่าเออ
โอ้ย
เออ
ดูครับดู นี่คือโคนผายออกมาอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แล้วแล้วก็คือคนผ่านมาระยะหนึ่งแล้วสุดท้ายเราต้องต้องเลี้ยงรากเล็กๆเขาเนี้ยให้ให้เป็นรากถ้าสมมติเราจะต้องการใหญ่กว่านี้
ครับ
เราก็ต้องเราก็ต้องคำนวณว่ารากเล็กจะต้องเอาออกมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่ทีนี้ก็ต้องมาเบรกเรื่อยๆเหรอครับ
ใช่ต้องมาคอยดูเรื่อยๆ
คอยดูเรื่อย
ต้องคอยดูเรื่อยๆครับต้องคอยดูเรื่อยแล้วก็จัดทิศทางมันนิดนึงครับคือไม้เนี่ยถ้าถ้าไม่ทำหรือว่าไม่ดูแลเนี่ยยังไงก็ไม่สวย
ๆแล้ว ไม่สวย
ครับต้องใส่ใจนิดนึงครับ
อ๋อ นี่ครับแล้วพี่ที่นี่ไอเวลาผ่าพี่ที่นี่ผ่าจากต้นขนาดไหนครับ
อืม ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
คือเอาเอาเทคนิคง่ายๆเลยนะทำมาหลายวิธีครับผ่า วิธีการง่ายสุดก็คือ อ่าเลือกเลือกไม้ที่มันต้นตรงขึ้นไปที่เรียกว่ากิ่งกระโดงครับ
ตรงขึ้นไป
แล้วเราตอนเลย
อ๋อ ที่มันพุ่งๆอะนะ
ใช่พุ่งๆกิ่งสักประมาณนี้ครับเล็กกว่านี้ก็ได้ครับอืมนั่นแหละแล้วปุ๊บแล้วก็ตอนเลยตอนตอนปุ๊บแล้วมาชำ
อ่า
ประมาณสัก สามสิบวันสิบห้าวันแล้วแต่แล้วแต่ไม้
ตอนก่อนนะ
ครับตอนก่อนแล้วก็เอามาชำชำให้มันเป็นก่อน
ครับ
ทำให้เป็นก่อน ไม้เป็นดีแตกยอดดีแล้วเอามาผ่าเลยผ่าแล้วขนาดนี้ผ่าต้นเลยครับผ่าตั้งแต่รากไปจนถึงข้างบนเลยประมาณสักสิบเซนได้เลย
อ๋อ
ไม้จะไม่ตายแล้วก็ผ่าเสร็จ ผ่าเสร็จ อ่าผมเยอะกว่านี้ครับอืม
ผ่า ผ่าลึกเข้ามาเลย
ใช่ผ่าผ่าจากก้นมาเลยครับผ่าสี่ผ่าแปดตามสบายเลยตามสะดวกเลย
อ๋อ แต่ว่าไม่ได้ผ่าไม้เพียวๆแบบนี้ ต้องไปชำก่อนให้รากออกก่อน
ใช่ก็คืออันนี้คือกิ่งตอนนะกิ่งตอนแล้วแล้วตอนแล้วชำแล้วให้มันแข็งแรงก่อน
กิ่งอ๋อ ให้มีรากก่อน ไม่ใช่ไปผ่าเลยนะ
ใช่ไม่ลาก่อนใช่ถูกต้อง
อ๋อ
แบบนี้จะช่วยลดอัตราการตายตายไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มีตายครับมีตาย
อืมอืม
แต่ถ้าถ้าคุณเอาไม้ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาไปผ่าเลยแล้วไปปักชำโอกาสรอดไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เคยลองแล้ว
อ๋อ โอ้โห
ครับอันนี้ส่วนตัว
นี่อันนี้คือจะได้รากรอบเลยถ้าถ้าตอนให้กิ่งออกก่อนแล้วก็มาผ่า
ครับ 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 แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยช่วงแรกมันดูลงเหลงลงเหลงแบบต้นนู้นนะฮะ
อ๋อ ใช่ตอนผมมาปีไหนอ่ะมันจะเป็นกิ่งเล็ก
อ่า คือคือต้นนี้ต้นนี้มันใหญ่แล้วนะมันมันยังดูดูดีขึ้นหน่อยแต่ว่าถ้าถ้าทำใหม่ๆมันจะลงเหลงลงเหลงเลย
ๆอ๋อคือเอ้ยทำทำไมวะแบบนั้นอะไรใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าพอสามปีผ่านไปโอ้โหโคตรหล่อเลยอ่ะ
ครับมันจะโตมันจะโตอันอันนี้คือถ้าปลูกระยะห่างกว่านี้มันก็จะโตกว่านี้อีกอันนี้อาจจะปลูกถี่ไปนิดนึงด้วยซ้ำใช่ครับ
อ่ะอันนี้ก็ยังเล็กอยู่ อ๋อ อันนี้คือติดกันเลย อันนี้ก็ห่างยิ่งกว่ายูคาแล้วนะพี่
<laughs> อันนี้ประมาณสักสองเมตรมั้งเมตรกว่าสองเมตร
โอ้โหนี่ครับมันโตมามันโอ้โหโคตร
คราวนี้
มันละลายติดกันเลย
ระยะ คือระหว่างนั้นนะฮะคือ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมบอกเลยว่าถ้าถ้าทำคุณทำไม้จัดรากคุณต้องมาดูแลรากเขาอยู่ตลอด
อืม
เออถ้าไม่งั้นไม้จะไม่สวย
ไม่ใช่ลงดินแล้วทิ้งไม่ได้นะ
ใช่บางทีเส้นไหนมันโตไปก็ต้องมาเบรกอะไรเงี้ยอืมเส้นไหนไม่ได้ที่ทางก็ต้องจัดมัน
อ๋อ โอ้โหสุดยอดนี่ครับ
ครับ อืม
ตรงนี้ก็เป็นโซนจะบอกว่าหนูทดลองไหมครับพี่ที่นี่โซนนี้
ก็ก็ทำมาสามปีกว่าแล้ว
สามปี
ครับจนมันพอแล้วแหละก็เลยไม่ได้ทำต่อช่วงนี้ไม่ได้ทำเลย
อืมเพราะว่า
อืม
ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยไม้ก่อหินแล้วก็
ครับ
ทั้งทรงต้นทั้งไม้ผ่ารากทั้งไม้โอ้มีทุกอย่างอะ
มัน มันมีตั้งแต่ไม้พองเม็ดจนไม้ไม้ในกระถางเป็นร้อยปีฮะมีหมดเลยที่นี่ครับ
<laughs> คุณดู ตรงนี้คือใช่หมดเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดนี่
เพิ่มหน้าชุดนี้ประมาณสามปีประมาณนะ
สามปี
สามปีหรือสองปีเศษๆถ้าถ้าหมากประมาณสี่ปีละ
อืม หมากสี่ปีเลย
หมากนี่ได้จากการเพาะเมล็ดหรือว่าจากปักชำได้หมดเลย
โอ้เดี๋ยวอันนี้พ่อเมล็ดเหรอครับเนี่ย
ส่วนใหญ่เพาะเมล็ดชุดนี้ส่วนใหญ่เพาะเมล็ดแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีปักชำบ้าง
<laughs> นี่ครับโอ้โหเป็นประโยชน์มากนะครับใครอยากทำอยากเริ่มต้นแบบพี่ทินนี่
อันนี้อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ถ้าจริงมันมันขุดได้แล้วครับ
ใหญ่นี่ ขานะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหละลายเลย
อืม อ่าครับ
โอ้อันนี้ไม่ได้ผ่าเหมือนกัน
คือคือหมากมันผ่าไม่ได้อยู่แล้วผ่าแล้วตายหมากต้องต้องทำอีกวิธีหนึ่ง
ผ่าไม่ได้อ๋อ โหรากรอบ
ครับมันมีวิธีไม้แต่นี้ก็อาจจะต้องทำด้วยวิธีต่างกัน
สุดยอด rare item มากโอ้โหบางต้นข้างใน
ครับ ในบางต้นก็จับเอียงไว้อะไรเงี้ยอาจจะไม่สวยตอนนี้แต่แต่อนาคตอาจจะสวย
โอ้แต่พอสร้างแล้วผมว่าสวยแน่ต้นนี้เพราะว่ามันบิดเอี้ยวดี
ครับ บางต้นก็จับเอียงไว้บางต้นก็จับตรงอะไรเงี้ยแล้วมันแล้วแต่สภาพเลย
ครับ ดูโอ้โหนี่โคนโคนไผ่ๆเลยนะ
อืม อืมครับ
ทุกต้นเลยนะพี่ที่นี่ไม่ใช่บางต้นนะนี่ทุกต้นเลยเนี่ย โอเคครับนี่เอามาให้ชมนะครับเป็นความรู้
ครับ
ที่ หรือใครอยากเรียนรู้โดยตรงนะครับมาที่สวนเลยพี่ที่นี่
มาได้เลยครับโทรนัดก่อนท่านเองครับผมทีนี้สุพรรณก็ได้ครับ
ครับพี่ที่นี่
Facebook
พี่ที่นี่ฝากสวนฝากเอ่อช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ครับก็ Facebook ทินนี่สุพรรณครับแล้วก็เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์สามหกเจ็ดหกสี่ครับหรือว่าอยู่บิ๊กซีสุพรรณครับไปด้านได้ทุกวันเลย
อ๋อ โอเคอยู่นั่นทุกวันนะครับ
ครับ ครับผมยินดีครับยินดียินดีมากที่ที่จะมาให้ให้แล้วก็ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ครับ
โอเคขอบคุณพี่ทินนี่มากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี